และนี่ก็คือรีสอร์ทหรูในนคร Siem reap
ที่จะทำให้การเข้าชมนครวัดของเพื่อนๆสมบูรณ์แบบมากที่สุด
และถ้าใครอยากได้ดีลพิเศษต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับ และนี่คือ Amansara
ที่นี่เคยเป็นเรือนรับรองแขกของพระเจ้านโรดมสีหนุกษัตริย์เก่าของกัมพูชา
ตั้งอยู่ใจกลางเมืองและมีห้องพักเพียง 24 ห้องเท่านั้น
การันตีได้เลยครับว่าที่นี่ Exclusive ขั้นสุด
ถ้าใครใช้โค้ด Hop Around ในการจองตรงกับเราหรือกับทางรีสอร์ทได้รับเรทพิเศษที่เริ่มต้นเพียงคืนละ
ก็จะ
600 ดอลลาร์เท่านั้นกว่าหน้าเว็บครึ่งนึงนะและเพื่อนๆก็ยังได้รับการอัปเกรดห้องพักฟรีในลำดับถัดไป
ถูก เช่นห้องที่เรา
พักห้องนี้เป็นห้อง pool suite type ห้องที่ใหญ่ที่สุดในรีสอร์ทพื้นที่ใช้สอยกว่า
เป็น มี
141 ตารางเมตรสัดส่วนได้ลงตัวมากเลยครับ
และเขาก็แบ่ง และเพื่อนๆก็ยังได้รับอาหารเช้าฟรี
แถมยังได้การ late check out
ชุดน้ำชายามบ่ายฟรีทุกวัน
แต่ถ้าใครอยาก explore เมือง Siem reap เขาก็มีจักรยานบริการให้ฟรีด้วยนะครับใครไม่อยากปั่นจักรยานเขาก็มีบริการรถตุกๆด้วยนะ
หรือถ้า และเขาก็ยังให้บริการซักรีดฟรีด้วยนะครับ
ความ Exclusive ไม่ได้หมดแค่นี้นะครับว่าถ้าใครซื้อทัวร์นครวัดกับ
เพราะ
Amansara
เขาก็จะพาเราเข้าทางลัดพิเศษที่เข้าได้เฉพาะแขกของ Amansara เท่านั้นนะครับ
เพิ่มเลเวลความ Exclusive เข้าไปอีก
และยิ่งตอนที่เราเช็คเอาท์ออกจาก Amansara
ก็มีพนักงานจากหลายแผนกมาโบกมือลาเราด้วย
บอกเลยว่าเฟิร์สประทับใจซีนสุดท้ายมากๆเลยนะครับ น่ารักกันสุดๆเลย ใครอยากสัมผัสประสบการณ์แบบนี้
ส่งอีเมลมาจองตรงกับเราหรือกับทางรีสอร์ทได้เลยนะครับ
ข้อมูลเพิ่มเติมอยู่ในแคปชั่นนะ